บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 ลาวพัฒนาปู่ 07 วันพุธที่ 3 กันยา 2568 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันจันทร์ลาวพัฒนามันออก เลขบนออก 088 เลขล่างออก 40 ของปู่ 07 เลขวิ่งเข้าตัวเน้น จับคู่บ่เข้าพี่น้อง ไปบ่ฮอดไปบ่ถึง ปู่ให้ 0 กับ 1 จับคู่ก็มีแต่ 03 เลขบัดออก 40 เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อมื้อแลงนี่วันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง ปู่ 07 เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปเป็นแนวทาง เป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บ่ชอบเฮาก็บ่มัก บ่มักเฮาก็ผ่านน่ะ บ่ได้ไปหาปู่โดนนะ ไปหาปู่จักมื้ออยู่ดอก ปู่อยู่อำเภอไชยวาน วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างคือเก่าล่ะ แล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อมเลขปู่น่ะ ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งได้ตัวเก่า ได้0กับ1งวดที่แล้วก็0กับ1เนี่ยพี่น้อง เนี่ย งวดที่แล้วก็0กับ1ปูเน้น0ก็เข้าตัววิ่งเข้าตัวเน้น งวดนี้ปูเน้นที่1เด้อพี่น้องเด้อเด่น1งวดนี้เด่น1 07มันขี่มาสายยาซะบ่ปู07ซะบ่17 27 08 18 28 09 19 2 29 เก้าคู่นี่บนล่างไปกลับพี่น้อง ส่วนตัวเน้น เน้นติดหนึ่ง เน้นติดหนึ่งติดศูนย์ตัวกันตัวร่อง อ่ะพี่น้องเฮาวันพุธที่ 3 กันยา 2568 ลาวปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 ปู่เน้น 1 เด้อพี่น้อง 07 08 09 17 18 19 27 28 29 ปู่เน้นที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้อง 17 18 19 นี่เป็นตัวเน้น เลขก็มีอยู่สามหลัก หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองนี่ง่ายๆพี่น้องแคปหน้าจอเอา อ่ะนี่เห็นบ่ลายมือของปู่ ปู่ขีดเส้นใต้เนี่ยเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นเนี่ยมีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมปู่07เห็นบ่เอากราบขอบพระคุณปู่07หลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม